ตรงนี้ทางนี้เป็น องค์พญานาคสีเขียวนะครับ สีเขียวมรกตเลย สีเขียวตัว ลำตัวใหญ่นะครับ นะครับวัดห้วยหินแหบนะครับ มีโอกาสก็มาเที่ยวกันนะครับทาง อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬของเฮานะครับ นะครับ พญานาค เจ็ดเศียรนะครับ พญานาคเจ็ดเศียรนะครับ ที่นี่วัดห้วยหินแหบนะครับ ตำบลโพมะแข้งอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬนะครับ เชิญ พี่น้องมา เยี่ยมชมได้นะครับ ออกจากตัวอำเภอบึงโขงหลงนะครับมาประมาณเก้ากิโลเมตรนะครับก็ถึงตัววัดนะครับ องค์เจ้าแม่กวนอิม นี่ ผู้ ผู้ดูแล ผู้ดูแลนักท่องเที่ยว ดูแลนักท่องเที่ยวเดินตาม ตามแต่นอกบางคน ทำบุญเนาะเพิ่นหยอดใจเนาะ หยอดตรงทำบุญสิบบาทอยู่นะ ไปทำบุญอยู่ในนี้บ่ นี่บ่ทำบุญเนาะ โอ้นี่เด้ นี่เด้ตู้รับบริจาค อ่ะมารับบริจาค มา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 บริจาคมาร่วมทำบุญเพิ่น มาบริจาคทำบุญ